สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเป็นคู่ในคืนวันอังคารเตะเวลาตี 2บาร์เซโลนาเปิดบ้านแพ้เปเอสเชด้วยสกอร์1-4นะครับโดยผลรวม2เกมเนี่ยเท่ากับว่าบาร์เซโลนา4 เปเอสเช 6ก็เป็นฝ่ายทีมเยือนนะครับวันนี้ที่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับเอ็มบัปเป้ถือว่าซัดไป2เลยวันนี้เป็นคนที่มีประตูมากที่สุดในเกมนะครับในรายละเอียดอื่นๆในเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ11ตัวจริงกันก่อนฝั่งบาร์เซโลนาเจ้าบ้านมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูมาร์คอันเดรแตสเตเกนกหลัง4คนมีเปากูบาซี่จับคู่โรนัลอาราโคแบ็กซ้ายเจากันเซโลแบ็กขวาชูคุนเด้กองกลาง3คนมีอูคายกุนโดกันแฟรงกี้เดยองเปรดีกอนซาเรสส่วน3ประสานเกมลุกราฟินยาลามีนยามาลและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับวันนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทีมจากนัดแรกที่เจอกันคนเดียวนะครับคือเปดรีกลับมาฟิตเป็นตัวจริงแล้วก็เต็มร้อยแล้วนะครับหลังเกมแรกเนี่ยเป็นได้แค่เพียงตัวสำรองนะครับวันนี้ลงแทนแซกี้โรเบโตกองกลางตัวเก่าที่ drop แทนโดน drop ในมานั่งสำรองแทนนะครับส่วนทางฝั่งเปเอสเชทีมเยือนมาในระบบ 4-3-3 เช่นกันผู้รักษาประตูจารุจิดอนนารุมาหลัง4คนมีลูคัสแอกนองเดสจับคู่มาควินยอสแบ็กซ้ายนูโน่เมนเดสแบ็กขวาอาชราฟฮาคิมีกองกลาง3คนมีวิตินยาฟาเบียนรุยวาเรนไซเร่เอเมรี่ส่วน3ประสานเกมรุกแบลลี่บาโคล่าอุสมานเดเบเล่และคลีอันเอบัปเป้นะครับเปเอสเชเนี่ยเปลี่ยนทีม3คนนะครับรายแรกเลยคืออาชาฟฮาคิมีผลจากโทษแบนเกมแรกกลับมานะครับคืนตัวจริงแล้วมาควินยอสที่เป็นแบ็คขวาในเกมแรกเนี่ยกลับไปเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมคนโดน drop เป็นลูคัสเบราโดนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยใช้วาเลนไซเล่มารีแทนลีคังอินนะครับกับการมาเล่นเป็นทีมเยือนของเปเอสเชก็อาจจะคำนึงเรื่อง การครองบอลอะไรเงี้ยให้แน่นหนามากขึ้นนะครับส่วนในตำแหน่งเกมรุกเนี่ยมาโกอาเซนซิโอที่ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในเกมแรกนะครับก็ถูกแทนที่โดยแบดลี่บาโคล่านะครับที่ลงมาเป็นตัวสำรองในวันนั้นและทำได้ดีก็จะเปลี่ยนหลักๆประมาณนี้นะครับสำหรับทางฝั่งเปเอสเชสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับในส่วนของครึ่งเวลาแรกเนี่ยเปิดมาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับมาออกนำได้เร็วตั้งแต่นาที 12 นะครับจากจังหวะอาราโควางยาวจากแนวข้างหลังออกทางขวานะครับให้กับลามินยามาลได้ไปกระชากลากเรือเล่นงานนูโน่เมนเดสนะครับก็ยามาลผ่านเมนเดสได้ทีนี้ก็เปิดเข้าในและเป็นราฟินยาที่ถือว่าหุบเข้ามาเข้าในเลยในจังหวะนี้นะครับและชาร์จเข้าไปไม่พลาดนะครับทำให้บาร์เซโลนานำไปก่อน1-0แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือสกอร์รวมณเวลานั้นคือ4-2นะครับเป็นบาร์เซโลนาที่กุมความได้เปรียบค่อนข้างดีแล้วก็สถานการณ์ในเกมเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับไม่ได้ให้ เปเอสเชเนี่ยมีโอกาสในเกมรุกได้เยอะนะครับได้ประมาณสัก25นาทีนะครับที่เป็นช่วงเวลาที่ดีของบาร์เซโลนาส่วนเปเอสเชเนี่ยเกมพวกเขาเนี่ยก็จะครองบอลมาแต่ก็ไม่ได้ต่อเนื่องอะไรนะครับส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ขึ้นทางเกมรุกจะเป็นแบดลี่บาโคล่านะครับที่ กะจะมาเล่นงานทางชูคุนเด้ที่ไม่ได้มีความเร็วมากนะครับซึ่งก็ถือว่ายังผ่านได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับแต่ก็พอมันการเชื่อมกับเพื่อนอะไรไม่ได้เนี่ยมันก็เลยจะเป็นตัวเดียวซะมากกว่านะครับที่อันตรายแล้วก็มันดูจะยังไม่โจ่งแจ้งอะไรนะครับโดย บาร์เซโลน่าเนี่ยเริ่มจะโดนเปเอสเชเนี่ยส่งสัญญาณเตือนสักประมาณนาทีที่27ได้นะครับที่เริ่มจะมีโอกาสได้น้ำได้เนื้อจากบาโคล่าปาดให้เอ็มบัปเป้ได้ยิงนะครับแต่สเตเกนออกแรงเซฟครั้งแรกในเกมแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเตะมุมเลยเอ็มบัปเป้ก็ได้โขกอีกครั้งหนึ่งโดยกุนเด้ก็บล็อกสำคัญจากเส้นเอาไว้ได้นะครับโดยหลังจากพ้นจังหวะที่เปเอสเชเนี่ยเริ่มทักทายมา2นาทีตรงนี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนในเกมเลยก็ว่าได้นะครับนาทีที่29นูโนเมนเดสนะครับจังหวะนี้ถือว่าบาร์เซโลน่ากำลังกันเพพวกเขาเลยเกมบุกแต่เป็นเมนเดสเนี่ยนะครับที่ดักได้แล้วก็แปรกระแทกกลับไปนะครับกลายเป็นว่าตรงนี้บาโคล่าเนี่ยหลุดไปแล้วก็ตัวกับทางอาราโคเลยนะครับซึ่งเป็นโรนัลอาราโคเนี่ยที่ถือว่าไปดึงทาง แบรดลีย์บาโคล่านะครับเสียเหลี่ยมเลยกำลังหลุดเป็นตัวสุดท้ายก็ล่วงลงไปนะครับก่อนจะเข้ากรอบเขตโทษนิดเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่าเป็นตัวสุดท้ายก็ไม่เชิงเลยนะครับโดยเปาคูบาซี่เนี่ยอาจจะยืนในระดับเดียวกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรในช่องว่างที่ไกลกันมากนะครับเลยค่อนข้างที่จะเป็นมองว่าเป็นตัวสุดท้ายค่อนข้างที่จะชัดเลยนะครับผู้ตัดสินก็เลยให้ใบแดงแบบไม่ต้องสืบนะครับก็ค่อนข้างที่จะให้ได้เลยนะครับจังหวะนี้เคลียร์เหมือนกันเพราะว่าเปาคูบาซี่เนี่ยมันอยู่ห่างกับทาง เราโคพอสมควรนะครับก็เป็นใบแดงแบบที่ค่อนข้างจะเคลียร์ไปในตรงนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือรูปเกมหลังจากนั้นตลอดเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ60นาทีจนจบเกมนะครับเป็นเกมที่ PSG เนี่ยครองบอลได้เหนือกว่าบาร์เซโลนาแทบจะทั้งหมดเลยของเกมก็ว่าได้นะครับโดยบาร์เซโลนาเนี่ยก็ต้องมีการเสียสละ1คนนะครับในการถอดเกมรุกออกไปเพื่อส่งเซนเตอร์ลงมานะครับโดยถอดลามินยามาลนะครับออก แล้วก็ส่งทางอินจิโก้มาติเนสนะครับเซนเตอร์แบ็กที่เอามาจากบิลเบานะครับก็เอาลงแทนปรับคู่กับเปากูบาซี่นะครับซึ่งเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมรุกบาร์เซโลนาก็หายไปเลยเช่นกันนะครับเกมแดนกลางก็เริ่มจะหายไปด้วยจากการที่ตัวผู้เล่นเหลือน้อยกว่านะครับจนในที่สุดในช่วงก่อนหมดเวลาครึ่งแรกเนี่ยเปเอสเชก็มาตีเสมอได้สำเร็จนาทีที่40จากวิตินยานะครับจ่ายมาให้กับบาโคล่าทางฝั่งซ้ายปาดเข้าในและผ่านมาหมดทุกคนแล้วเดมเบเล่ที่เสาไกลยิงเข้าไปนะครับทำให้กลับคืนสู่เกมสำหรับเปเอสเช 1-1 และจบครึ่งแรกไปนะครับจบด้วยสกอร์1 ประตูต่อ 1 ผลรวม2เกมอยู่ที่4-2นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาเนี่ยก็เป็นทางฝั่งเปเอสเชนะครับที่ ครองบอลได้ดีต่อเนื่องจากในช่วงครึ่งเวลาแรกเลยนะครับทางฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยก็ฝ่ายบังคับเลยนะครับว่าต้องเล่นเกมรับสถานเดียวนะครับแล้วก็หวังจะเกมสวนกลับเพื่อที่จะโป้งเดียวจอดนะครับ ต้องหวังอย่างนี้จริงๆเลยเพราะว่าด้วยสถานการณ์ตอนนั้นนะครับก็เกมนะครับก็หลังจากนั้นโอกาสที่น่าสนใจก็เริ่มมาเรื่อยๆเลยนะครับเปเอสเชวิตินยายิงแต่เจเก้นก็ช่วยไว้อีกนะครับโดยมีอีกครั้งหนึ่งก็ฟาเบียนลุยยิงหลุดเสาอะไรประมาณนี้นะครับจนในที่สุดก็ไม่รอดนะครับจากนาทีที่54เดมเบเล่เตะมุมนะครับก็เตะเล่นสั้นนะครับให้ฮากิมี่เนี่ยมาจ่ายต่อให้กับวิตินยาที่รอที่ บริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษนะครับได้ยิงไกลเข้าไปก็ทำให้เปเอสเชนำในเกมนี้เป็น 2-1 นะครับก็ลูกนี้เนี่ยถ้าว่ากันถึงเกมรับบาร์เซโลนาเนี่ยไปพะวงตัวในกรอบกันค่อนข้างที่จะมากไปนะครับทำให้ตรงนี้วิตินยามีพื้นที่ยิงก็เลยเป็นจุดที่เกมรับเนี่ยก็พลาดจนได้นะครับสำหรับบาร์เซโลนาแล้วเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็ เป็นเกมที่บาร์เซโลนาถือว่ามีจังหวะทักทายเลยนะครับพอโดนแซงปุ๊บเนี่ยก็มีกุนเด้เนี่ยยิงชนเสานอกออกนะครับถือว่าเป็นโอกาสขออภัยนะครับเป็นกุนโดกันเนี่ยยิงชนเสานอกออกนะครับถือว่าเป็นโอกาสทองของทางบาร์เซโลนาเลยนะครับหลังโดนก็ปลุกเสียงเชียร์ของบาร์เซโลนาขึ้นมาได้อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่ก็ด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าของเปเอสเชนะครับแล้วก็เสียงเชียร์ที่อาจจะทำให้ทีมเด็กของบาร์เซโลนาเนี่ยคึกคะนองกันไปด้วยนะครับโดยจังหวะในเกมเนี่ยก็มีชาบีเนี่ยโดนใบแดงไปด้วยนะครับก็ไปหัวร้อนเองนะครับเนี่ยแหละครับเรียกได้ว่าเป็นทั้งผู้จัดการแล้วก็ทั้งนักเตะเลยนะครับที่แบบมันคุมสถานการณ์ไม่ได้แล้วนะเวลานั้นนะครับแบบสติแตกไปแล้วด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับจนในที่สุดก็มาฉีกหนีเป็น 3-1 ได้ตรงนี้เริ่มที่จะบอกว่ามันจบแล้วก็ว่าได้สำหรับบาร์เซโลนาในเกมวันนี้นะครับนาทีที่60จากกันเซโลไปสอยเดมเบเล่นะครับล่วงใน กรอบเขตโทษเลยนะครับตรงนี้ต้องบอกว่าคันเซโลเสียเหลี่ยมเต็มๆนะครับเดมเบเล่เนี่ยไปจับบอลยาวเหมือนตั้งใจเลยนะครับว่าแบบจะเรียกฟาวล์แน่ๆนะครับคันเซโลก็สไตล์บอลคันเข้าในช่วงฉางอยู่แล้วก็เรียบร้อยนะครับโดนไปตรงนี้คนนี้จุดโทษนะครับเป็นใครไม่ได้นะครับท่านประธานนะครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ยิงเข้าไปเป็น เปเอสเชนะครับที่ฉีกหนีเป็น 3-1 ในเกมวันนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือบาร์เซโลนาไม่มีทางเลือกนะครับต้องเริ่มมีการส่งตัวสำรองเพื่อแลกลงมานะครับอย่างเฟอร์รันตอเรสนะครับแล้วก็จะมี พวก อย่างเจ้าเฟลิกนะครับและพวกนี้ลงมาในช่วงท้ายนะครับถอดหลังอะไรออกไปซึ่งก็ส่งผลให้เกมรับหลังบ้านนะครับเปิดมากขึ้นจนในที่สุดนะครับในเมื่อมันยิงไม่ได้ก็ต้องเสียเป็นธรรมดานะครับในเกมหลังบ้านที่เปิดแบบนี้โดนในช่วงท้ายเกมจนได้สำหรับบาร์ซ่านะครับในนาทีที่ 89 จากสวนกลับนะครับบาร์เซโลนากำลังทำเกมลุกเลยโดนเอ็มบัปเป้นะครับกับเซนซิโอเนี่ยเลี้ยงกันมาแล้วก็เนี่ยมาจบกันยิง2ดาบนะครับแต่สเตเกนเนี่ยถือว่าช่วยเซฟกันเป็นพลวันนะครับแต่สุดท้ายไม่ไหวนะครับ2เซฟก็ไม่พอในตรงนี้ก็โดนเอ็มบัปเป้นะครับซ้ำดาบสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งเข้าไปนะครับรับสภาพลูกนี้เป็น 1-4 แล้วเทียบประจบเกมแล้วก็ว่าได้ประตูนี้ปิดฝาโลงนะครับก็จบเกมเลยนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมเป็นว่าบาร์เซโลนาแพ้เปเอสเชด้วยสกอร์ 1-4 นะครับสรุปสิ่งที่เห็นได้หลังจบเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนจากใบแดงของโรนัลด์ อาราโคเลยนะครับก็ชัดเจนว่าทำให้เกมจากบาร์เซโลนาที่คุมสถานการณ์ได้ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นเกมของเปเอสเชโดยสิ้นเชิงเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการควบคุมอารมณ์วันนี้เนี่ยเป็นจุดที่บาร์เซโลนาถือว่าแพ้ทางเปเอสเชโดยเต็มๆนะครับเพราะว่าในจังหวะที่พวกเขาเป็นฝ่ายตามอยู่เนี่ยก็ไปร้อนในแต่ละจังหวะกันมากจนเกินไปนะครับทั้งที่ควรจะอยู่ในเกมมากกว่านี้นะครับก็อาจจะเป็นอะไรที่เข้าใจได้ด้วยความที่เป็นทีมพลังหนุ่มนะครับแล้วชาบีเนี่ยก็เป็นผู้จัดการทีมที่เป็นหนุ่มด้วยเช่นกันนะครับถ้าว่าด้วยอายุถึงผู้จัดการทีมใน เลนอายุประมาณนี้นะครับก็เลยเป็นจุดที่เหมือนกับห้ามกันไม่ค่อยอยู่นะครับตรงจุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดส่งเสริมกับใบแดงไปเลยนะครับที่ทำให้วันนี้บาร์เซโลนาในสถานการณ์จากที่คุมความได้เปรียบอยู่ก็ มาเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำไปในที่สุดในวันนี้นะครับเรามาดูในสถานการณ์11ตัวจริงกันดีกว่านะครับว่าอะไรกันบ้างที่เป็นจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของเกมวันนี้นะครับเริ่มมาที่บาร์เซโลนาทีมเจ้าบ้านกันก่อนโดยวันนี้เนี่ยบาร์เซโลนาผมให้จุดที่เป็นจุดดีนะครับก็คือมาร์คอันเดร แตร์สเตเกนเลยที่ถือว่าช่วยงานเพื่อนๆมันได้เยอะมากเลยนะครับเกมรับตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะย่ำแย่ของบาร์เซโลนาในทุกๆคนเลยก็ว่าได้นะครับแตร์สเตเกนเนี่ยมีประมาณ4เซฟที่สำคัญเป็นอย่างน้อยนะครับที่ถือว่าช่วยทีมเอาไว้ได้ขนาดเซฟแล้วก็ยังเสียไปถึง4ลูกเลยนะครับถ้าไม่เซฟในวันนี้อาจจะโดนไปถึงขั้นครึ่งโหลอะไรแบบนี้เลยก็ว่าได้นะครับส่วนในแง่เกมรับเนี่ยถ้าให้สาธยายก็คือคันเซโลเนี่ยก็พลาดจุดโทษนะครับส่วนกุนเด้เนี่ยเจอบาโคล่าเนี่ยก็เอาไม่ค่อยอยู่นะครับในช่วง ประมาณต้นเกมเนี่ยอาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงนะครับแต่พอไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าบาโคล่าเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะมาได้เล่นงานเรื่อยๆนะครับด้วยตัวผู้เล่นที่มากกว่าของเปเชก็ครองบอล ขย่มได้เรื่อยๆหนักเลยทีนี้กุนเด้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันในวันนี้นะครับส่วนลาโคนี่ก็ชัดเจนว่าใบแดงเนี่ยครับทำทีมพังชัดเจนวันนี้นะครับส่วนกูบาซี่เนี่ยก็ละวันนี้ขานค่าใจก็ได้นะครับวันนี้ก็คนคนอื่นแยกกันหมดเขาก็จะยากที่จะแบกคนเดียวด้วยความเป็นดาวรุ่งด้วยนะครับก็เลยเล่นถือว่ากลางๆในวันนี้นะครับอาจจะมาตรฐานไม่ได้ drop กว่าเพื่อน เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็นคนที่น่าจะดูดีที่สุดในแผงวันนี้แล้วนะครับส่วนใน part อื่นๆนะครับ เกมรุกกับแดนกลางเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าเข้าใจพวกเขาเลยนะครับว่าจะเล่นให้เด่นก็ยากจริงๆในวันนี้นะครับกุนโดกันพยายามจะช่วยในหลายจังหวะเต็มที่แล้วรวมถึงจังหวะเกมรุกเขาก็สร้างสรรค์อย่างเต็มที่แล้วเช่นกันนะครับแต่ก็ด้วยสภาพตัวผู้เล่นที่มากกว่าของเปเช เลยทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นรองในแดนกลางนะครับก็ตามสภาพไปส่วนเกมรุกก็เช่นกันนะครับตอนแรกเนี่ย ก็มียามาวนะครับที่ดูจะเล่นกำลังได้ที่เลยนะครับแต่พอไปต้องเสียสละถอด ในเกมรุกคนหนึ่งแล้วเนี่ยถ้าจะมองว่าถอดลาฟินยาออกนะตอนนั้นแล้วเก็บยามาไว้ก็อาจจะประมาณเดียวกันก็ได้นะครับสถานการณ์ในมุมของผมเพราะว่า มันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับทั้ง2คนนี้เนี่ยยามาก็อาจจะเล่นดีสักช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ความเป็นดาวรุ่งของเขาก็อาจจะหายกับเกมไปก็ได้นะครับเนี่ยก็พอถอดยามาออกไปเกมก็หายไปในวันนี้นะครับส่วนทางถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นว่าถอด เลวานออกเนี่ยก็จะไม่มีตัวค้ำบอลในเดนหน้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าชาบีเนี่ยก็ทำดีที่สุดณเวลานั้นในการเปลี่ยนตัวแล้วเหมือนกันนะครับก็เลยต้องตามสภาพไปแดนกลางเดนหน้าวันนี้ก็เลยจืดสนิทเลยนะครับส่วนสำรองที่ลงมานะครับเฟอร์รันตอเรสเจ้าฟิลิกแล้วก็เฟอร์มินเนี่ยก็ยกระดับเกมไม่ได้นะครับด้วย ตัวผู้เล่นที่น้อยกว่าแล้วก็ด้วยการที่ พวกเขาเนี่ยเล่นเกมรุกก็เหมือนกับต้องพยุงข้างหลังอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเป็นประมาณนี้ตามสภาพไปนะครับเด่นสุดเป็นแตสเตเกนส่วนใน part ที่แย่เนี่ยก็จะเป็นเกมรับในองค์รวมเลยของบาร์เซโลนานะครับโดยจุดหนักสุดก็จะเป็นอาราโคนะครับส่วนทางฝั่งเปเช่กันบ้างนะครับวันนี้ก็ ต้องบอกว่า ในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมในวันนี้เนี่ยผมให้เป็นที่ตัวรุก2คนนะครับทางบาโคล่าทางซ้ายแล้วก็อุสมานเดเมเล่ทางฝั่งขวานะครับก็เหตุผลที่ให้2คนนี้ก่อนทางอิมบัปเป้ที่ยิงไป2ประตูเนี่ยเพราะว่าในแง่การสร้างสรรค์เกมเนี่ย2คนนี้จะค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษเลยในภาพรวมตลอดทั้งเกมนะครับอย่างเอ็มบัปเป้นะถ้าว่ากันถึงช่วงที่คนเท่ากันอยู่เนี่ยเอ็มบัปเป้ถือว่าแทบจะโดนตัดไปจากเกมคล้ายๆเกมแรกเลยก็ว่าได้นะครับส่วนเกมครึ่งหลังเนี่ยเอ็มบัปเป้จะขึ้นมาเด่นหน่อยจากเกมสวนกลับอะไรเงี้ยนะครับก็มีพื้นที่ให้เขาตามสไตล์เลยนะครับส่วนในที่สุดเนี่ยก็มายิงได้ลูกหนึ่งแล้วก็มาจุดโทษที่เขาก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเป็นจุดที่ทำยกระดับเอ็มบัปเป้ขึ้นมาในเกมนี้นะครับถือว่าเป็นผู้เล่น world class ที่พร้อมที่จะลงโทษ ทีมตรงข้ามได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับสำหรับท่านประธานก็ไปต่อรอบรองนะครับโดย ถือว่าเหมือนกับเดจาวูเหมือนกันนะครับทางเอ็มบัปเป้เนี่ยมาที่ เยือนสเปนบาร์เซโลนา3ปีก่อนก็มาแฮตทริกนะครับแต่วันนั้นจะเป็นคัมนูนะครับวันนี้มาเป็นสนามที่เป็นชั่วคราวของบาร์เซโลนานะครับก็ถือว่าไม่เบาเหมือนกันนะครับซัดไป2ส่วนบาโคล่าเดมเบเล่ที่ให้จ่ายเพิ่มในวันนี้ก็คือบาโคล่าเนี่ยจะเป็นสไตล์เหมือนตัวนวดนะครับในเกมแบบ เล่นไปเรื่อยๆนวดหลังบาร์เซโลนาไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่ได้มีผลงานเป็นรูปธรรมในแง่ของประตูแล้วก็แอสซิสต์เท่าไหร่ในเกมวันนี้นะครับแต่ผมมองว่าค่อนข้างสำคัญเลยที่ทำให้เกมรับบาร์เซโลนาเนี่ยค่อยๆยั่วไปทีละนิดนะครับก็จะเป็นจุดนี้หนึ่งแล้วก็ฝั่งเดมเบเล่เนี่ยถือว่าสำคัญหน่อยนะครับเพราะว่ามียิงเองลูกหนึ่งแล้วก็เรียกจุดโทษลูกหนึ่งเนี่ยถือว่าสำคัญมากนะครับโดยเหลี่ยมบอลเนี่ยเหมือนกับรู้ทางบาร์เซโลนาเป็นอย่างดีนะครับว่าเขาจะเล่นอย่างไรเพื่อเล่นงานจุดอ่อนของบาร์เซโลนาได้ดีที่สุดนะครับซึ่งเขาก็ทำได้ดีเลยในเกมวันนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าแสบเลยทีเดียวสำหรับทางเดมเบเล่นะครับส่วนใน part เกมรับนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้เจอบททดสอบอะไรมากนะครับในช่วง ที่เหลือ10ตัวแต่ต้องบอกว่าในช่วง11ตัวเนี่ยก็ผมว่าอาจจะยังดูไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ว่าเขากลับมาดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับแม้จะได้ทางฮาคิมี่คืนมาในเกมวันนี้แล้วดันมาควินยอสเนี่ยกลับมาเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมนะครับแต่ผมมองว่าเนี่ย การเหลือ10ตัวของบาร์เซโลนาทำให้เกมมันพลิกไปนะครับแล้วเกมรับเนี่ยมันก็ได้มาควินยอสมาสั่งการเหมือนกับที่ผมบอกไปว่ามันขาดตรงจุดนี้ไปในช่วงเกมแรกนะครับก็เลยดูจะดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็เก็บไว้เป็นข้อสงสัยในช่วงเกมต่อๆไปแล้วกันนะครับว่าในชุดนี้เนี่ยจะดีจริงหรือเปล่านะครับหรือว่าบาร์เซโลนาเกมนี้ตัวเหลือน้อยกว่านั่นเลยทำให้พวกเขาเนี่ยเล่นดีขึ้นมานะครับสำหรับเกมรับในเปเอสเชชุดนี้โดยส่วนตัวผมยังไม่ค่อยเชื่อใจสักเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันในรอบรองต่อไปที่จะไปเจอกับทางบรูเซียดอร์ทมุนด์แล้วกันนะครับส่วนทางฝั่งแดนกลางเนี่ยวันนี้ก็ว่ากันตรงๆว่าในช่วงคนเท่ากันเนี่ยก็ยังดูจะไม่ได้ดีกว่าชัดเจนนะครับแต่พอเกมสถานการณ์พาไปเนี่ยก็ทำให้แดนกลางเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยผมชอบวิตินยาเหมือนเดิมนะครับในวันนี้ก็เล่นได้สไตล์เกมวันแรกเลยที่จะไม่ใช่เกมรับธรรมชาติอย่างเดียวนะครับแต่เกมรุกเนี่ยเขาก็เติมขึ้นไปด้วยนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นกลางรับที่ค่อนข้างไฮบริดได้ดีเลยทีเดียวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปส่วนสำรองที่ลงมาของเปเอสเชนะครับก็ ส่วนใหญ่จะลงมาเพื่อครอบครองสถานการณ์ในการครองบอลอะไรซะเป็นใหญ่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีกลีคังอินมาโกเซซิโออะไรเงี้ยก็ครองบอลเหนียวแล้วก็โต้กลับได้ดีนะครับส่วนอูกาเต้กับโคโลมัวนี่เนี่ยก็ ลงมาเวลาค่อนข้างน้อยก็จะให้คะแนนอะไรมากไม่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับก็เท่ากับว่าจบเกมวันนี้นะครับก็เป็นปารีสที่เข้ารอบต่อไปนะครับแล้วก็รอบรองเนี่ยอีกคู่หนึ่งคือดอร์ทมุนด์นะครับที่ชนะแอตเลติโกมาดริดในบ้านได้4-2นะครับก็เลยเป็นรอบรองที่ถือว่าเปเอสเชมีโอกาสดีเลยนะครับถ้าตีว่าไม่ประมาทซะเกินไปเนี่ยมีโอกาสเข้าชิงสูงเลยทีเดียวนะครับจากคู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยถ้าให้พูดคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมพวกเขาก็ค่อนข้างชัวร์นะครับแต่เกมรับเนี่ยก็พร้อมที่จะมีปัญหาอยู่ทุกเมื่อนะครับเรียกได้ว่าเปเอสเชกับดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมรับอาจจะเป็นจุดที่วัดกันเลยก็ได้นะครับในรอบรองเนี่ยว่าใครจะเป็นฝ่ายที่ดีกว่าแล้วก็เข้ารอบต่อไปนะครับแต่โดยส่วนตัวผมยังเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ยังเป็นทีเด็ดที่ดีกว่าผู้เล่นเกมรุกของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับเลยให้ทางเปเอสเชดูจะเหลื่อมกว่าดอร์ทมุนด์ในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกันต่อนะครับในช่วงเดือน2เดือนนี้แหละครับว่าใครจะเป็นคู่ชิงในปี ฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นี้นะครับก็การคุยหลังเกมคู่นี้ขอจบไว้ที่เป็นประมาณเท่านี้ไปแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบคลิปนะครับก็กลับมาหลังสงกรานต์นะครับก็เนี่ยไมค์ตัวเดิมกลับมาแล้วนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ